ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย ธนาคารไทยพาณิชย์
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของ Money Daily นะครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นเรื่องของกรณี Brexit ที่เกิดขึ้นหลายคนก็ลงทุนแบบกล้าๆกลัวๆนะครับ พอมาเห็นอเมริกาแล้วก็ยุโรปเมื่อคืนนี้ที่ติดลบค่อนข้างหนัก ก็ห่วงตลาดหุ้นบ้านเราในวันนี้ครับ แต่ว่าล่าสุดเอเชียเองกลับลงไม่เยอะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยบางตลาดพลิกกลับมาบวกแล้วนะครับ ไต้หวันเองเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นตอนนี้ได้เห็นแสงสีเขียวแล้วนะครับ ตลาดบ้านเราจะเป็นยังไงนะครับ ไปตรวจสอบกลยุทธ์กันกับคุณพเดิมภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ไม่ค่อยจะยอมลงเลยครับพี่ต้น
ครับผม
แต่ว่าหลายคนก็กลัวลงทุนช่วงนี้ผมเชื่อว่าซื้อก็ไม่มั่นใจ แต่จะไม่ซื้อก็แหมเสียดายนะครับ
ครับ
เมื่อวานเห็นอลันกรีนสแปนเองก็ออกมาเตือนเหมือนกันว่าเอ๊ะวิกฤตครั้งนี้เขาไม่เคยเห็นมาก่อน
ครับ อืม
แล้วเขาเชื่อว่าจะใหญ่กว่า
ครับ
ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตด้วย
ครับผม คือจังหวะจังหวะโชคดีก็คือว่าตอนที่เคยเกิดวิกฤตสมัยก่อนเนี่ยทั้งซับไพรม์เองหรืออะไรต่างๆเนี่ย
วิเคราะห์กันยังไงดี ครับ
ส่วนใหญ่แล้วทิศทางดอกเบี้ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับ นั้นต้นทุนทางการเงินมันก็จะสูงตามกันไปด้วยนะครับ แต่ณวันนี้ดอกเบี้ยมันต่ำติดดินนะ ผลตอบแทนพันธบัตรบางประเทศก็ติดลบ บางประเทศก็บวกกันแบบโอ้โหเรียกว่าปริ่มๆน้ำเลยเพราะทุกคนก็คือว่าสภาพคล่องของโลกเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
นั่นก็หมายความว่าที่เราอาจจะเห็นโอกาสของการลงทุนในตลาด emerging market
อืม
นะครับ เพราะถ้าจำกันได้ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ หลายๆปีก่อนเนี่ย ตอนที่บอกว่าอเมริกาดูแย่
ครับ
ดอกเบี้ยมีการปรับลงนะครับ เงินก็โยกมาที่ emerging market สักพักหนึ่งบอกว่าอเมริกาเริ่มดูดีแล้วนะครับ ดอกเบี้ยอาจจะมีการปรับขึ้น เงินโยกกลับ
อืม
แล้วพอบอกว่าดอกเบี้ยไม่ขึ้นและลงต่อ เงินก็จะกลับมาที่ emerging market
อืม
ผมมองว่ารอบนี้มันลักษณะคงคล้ายๆกันนะฮะ
อืม
อาจจะเปลี่ยนประเทศก็คือมาที่ทางในส่วนของทางโซนยุโรปนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เศรษฐกิจกำลังจะเริ่มฟื้นตัว
ครับ
ปรากฏว่าทางอังกฤษก็มีการแยกออกจากทาง อี ยู นะครับ ก็ทำให้ภาพของการลงทุนนั้นผมมองว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ช่วงแรกก็เข้าไปที่สินทรัพย์ปลอดภัย
ครับ
ก็คือเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลนะครับ แล้วก็เข้ามาเข้าที่เข้ามาที่ทองด้วย
ครับ
ผมมองในอนาคตต่อไปจะเข้าประเทศที่มีเศรษฐกิจที่เริ่มมีการฟื้นตัว แล้วก็มีการอ้างอิงกับเรื่องของการส่งออกไปที่ยุโรปไม่มากนัก
อืม ครับ
นะครับ มีผลกระทบกับเศรษฐกิจไม่มากนักเนี่ยผมคิดว่าฟันโฟยกกลับมาซึ่งก็รวมถึงประเทศไทย
ครับ อืม
นะครับ เพราะตอนนี้นักวิเคราะห์นะครับทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็มองว่ามีโอกาสที่จะลด การเติบโตของส่งออกลง
ครับ
แต่ว่าอาจจะมีการเพิ่มของการบริโภคในประเทศขึ้น หรือการลงทุนภาครัฐที่เพิ่มขึ้นนะครับนั้น
อืม
จี ดี พี ก็ยังไม่ปรับลง
ครับ
ก็ยังยังทรงตัวอยู่นะครับ นั่นก็หมายความว่าโอกาสเราจะเห็นภาพของตัวเชิงเปรียบเทียบเศรษฐกิจที่ของประเทศของไทยจะเริ่มเพิ่มขึ้น
ครับ
ของฝั่งประเทศ อเมริกาหรือยูโรโซนเองเนี่ยอาจจะลง
ครับ
ก็ทำให้เม็ดเงินจะโยกมาที่ประเทศไทยครับ
ครับผม สิ่งที่หลายคนกลัวก็คือว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเศรษฐกิจมันเกิดฟุบขึ้นมาในยุโรปเอง
ครับ
ในอังกฤษเอง มันจะเชื่อมโยงจนกลายเป็นวิกฤตเศรษฐกิจโลกเลยหรือเปล่า มันจะทำให้เศรษฐกิจของโลกเนี่ย เอ๊ะ มันหดลงไปกันหมดหรือเปล่า
ครับผม
น่ากลัวขนาดนั้นไหมครับ
ครับผมก็ภาพของเศรษฐกิจก็อาจจะดูแย่ลง
ครับ
นะครับก็คือว่าการเติบโตที่ทาง World Bank
ครับ
ก็มีการปรับประมาณการตัวเลข จี ดี พี ทุกประเทศลงนะก็มีแต่สังเกตว่าในแถบเอเชียเนี่ยทรงตัว ของไทยเริ่มเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับมันผมคำถามคือว่าจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือเปล่าเนี่ยผมมองว่ายังไม่ใช่
อืม ครับ อืม
นะครับเพราะว่าจุดหนึ่งก็คือต้นทุนทางการเงินดอกเบี้ยมันอยู่ใน
มันถูกมาก
อยู่ถูก
เงินมันเหลือ
โอเคว่าถ้าอนาคตว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยไปถึง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ตอนนี้ดอกเบี้ยเฟดอยู่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าหุ้นคงแย่แล้ว
อืม
วิกฤตอาจจะเกิดขึ้นแต่ณวันนี้คงเป็นเรื่องของการชะลอตัวทางด้านเศรษฐกิจที่เขาบอกว่า
ครับ
soft landing soft landing อ่ะคือว่า
ครับผม
กำลังจะขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้น
เอาขึ้นเอาใหม่
ส่ง ลง
ลงใหม่แล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่นะครับก็คงใช้เวลาอีกนิดนึงนะครับมันทำให้ภาพของการลงทุนในขนาดนี้เป็นเรื่องของการขึ้น
ครับ อืม
ขึ้นขึ้นก็ขายลงก็ซื้อครับ
อ๋อ ครับ ครับผม อ่ะ ฟังแบบนี้ก็ใจชื้นขึ้นนะครับ เพราะว่าลุ้นเรื่องของฟันโฟที่พี่ต้นบอกว่าถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจยุโรปไม่ดี
ครับ
ต้นทุนทางการเงินต่ำมากๆอยู่ดี
ครับ
เขาก็ต้องไปหาสินทรัพย์ที่มันน่าลงทุนซึ่งไทยเป็นหนึ่งในนั้น
อ่า ครับ ใช่ผมก็มองอย่างนั้นนะครับ
นับเอาจากวันที่วันศุกร์ที่ผ่านมาต่อเนื่องเมื่อวานฟื้น rebound คืนมา หุ้นไทยเพิ่งจะลงไป สิบ สิบ จุด โดยประมาณ
ฮะ
สิบ กว่าจุด
ครับ
เหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย
ฮะก็โชคดี
เหมือนเป็นเรื่องธรรมดาเลย
นะครับก็คือหนึ่งก็คือเม็ดเงินในประเทศมันค่อนข้างสูงด้วย
ครับ ครับผม
แล้วก็จังหวะคือหุ้นถ้าเราสังเกตว่าการแยกอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ commodity นะครับหรือว่าเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจต่างประเทศเนี่ยมันก็ไม่ลงนะ
ครับ
คือลงก็จริงแต่ว่าลงก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับเพราะส่วน
น้อยน้อยการบินไทย นิวไฮด้วยซ้ำ
ครับผมหรือปตท.ก็ทรงๆลงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าหุ้นเป็น
ครับ
domestic play หุ้นที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยขึ้นเกือบยกแผงเลย
อืม
นะครับแข็งแรงขึ้นถามว่าบางตัวนี่ทำจุดสูงสุดตั้งแต่เข้ามาก็มี
อ่า
นะครับทำ new high ทำ new high ไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกร
ครับ ครับ
นะครับไม่น่าเชื่อว่าณตอนนี้คือสินค้าเกษตรก็มีราคาที่สูงขึ้น
อืม
นะครับรายได้เกษตรกรก็สูงขึ้นรวมไปถึงภาครัฐก็พยายามจะส่งเสริมภาคของเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
นั้นทำให้ยิ่งมันมีความมั่นใจว่าภาคการบริโภคที่มีการฟื้นตัวตั้งแต่เดือนเมษายนพฤษภาคมก็ขึ้นต่อมิถุนายนขึ้นต่อหรือไม่นะซึ่งตรงนี้มันส่งผลต่อหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจในประเทศมันก็เลยดันขึ้นไป
อืม
อินเด็กซ์ก็เลยลงไม่มากครับ
ครับผม ถ้าจะแนะนำกันช่วงนี้กสิกรไทยแนะนำยังไงครับ
ครับ ก็ยังเป็นธีมเดิมมา สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะครับถึงเป็นเดือนแล้วนะครับที่เราบอกว่าหุ้นเกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศนะครับจะถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจที่สุด
ครับ ครับ
นะครับถึงแม้ว่าบางตัวจะ พี อี แพงนิดนึงแต่มองภาพของ หนึ่ง ปี สอง ปีข้างหน้านะครับเราคิดว่า พี อี ลดลงค่อนข้างจะฮวบฮาบเลยบางตัวเนี่ยเคย สามสิบ สามสิบ เท่าอาจสี่สิบ เท่าอาจจะเหลือแค่ ยี่สิบ เท่านะครับอย่างเช่น
เพราะว่า E จะเพิ่มกำไรจะเพิ่มครับ
อี จะเพิ่ม อ่านะครับแต่ถ้ามองปีนี้บอกไม่ค่อยอยากจะลงทุนเท่าไหร่เพราะอาร์
อืม
โอ อี ก็สูงด้วย
ครับผม
อย่างเช่นหุ้นของ Home Pro Beauty อย่างเงี้ย
อืม
นะครับในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ
การบริโภคในประเทศครับ
ค้าปลีกการบริโภคในประเทศนะครับหรือว่าในส่วนของตัวบัตรเครดิตนะครับตอนนี้เราเริ่มชอบแล้วนะหลายๆตัวเนี่ยภาพของการ
ครับ
กู้เงินกับทางเกษตรกร กู้เงินกับทางรถมอเตอร์ไซค์สังเกตว่าราคาหุ้นเริ่มขึ้นตอนนี้เราพูดถึงบัตรเครดิตนะครับก็คือบัตรกรุงไทยหรือว่า
อืม
เค ที ซี
ครับ
นะครับหรือว่าในภาพของตัวอสังหาริมทรัพย์นะครับไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้ยอดขายของอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะการเปิดจองของตัวแสนสิริเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเปิดจองก็เต็มก่อนหน้านี้ก็
ครับ อืม
Asian Property ก็เต็มนะครับเราก็มองว่าหุ้นของ
ครับ
Asian Property เนี่ยคิดว่าในศักยภาพในอนาคตจะเริ่มเติบโตได้ดูดีขึ้นคือไม่ได้บอกว่าดูดีเด่นเลยนะก็คือว่าเดิมคือแบบมันไม่ค่อยขายไม่ค่อยดี
กลุ่มอสังหาเงียบไปตั้งนาน
เงียบไปตั้งนานนะครับจังหวะคือมันอยู่ข้างล่างพอดีเพราะมันเกี่ยวข้องกับการบริโภคด้วยนะครับงั้น
ครับ
Asian Property ก็เป็นหุ้นที่ดูน่าสนใจสรุปก็คือว่าสามกลุ่มนะครับที่เรามองหลักๆก็คือกลุ่มตัว commerce นะครับกลุ่มเรื่องของการเงินนะครับแต่เน้นไปที่ตัวบัตรเครดิตนะครับแล้วก็
ครับ
ที่อยู่อาศัยจะเป็นหุ้นที่น่าสนใจในช่วงของสัปดาห์นี้ครับ
อืม ครับผม จังหวะของการลงทุนแล้วครับ อย่างวันนี้ถ้าเกิดว่า เซ็ต Index นั้นย่อลงตามเอเชียตามยุโรปอเมริกาเมื่อเมื่อวานก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ต้องขายตามไปไหม ช่วงนี้ยังต้องขายหุ้นกันอยู่หรือเปล่า หรือว่าเป็นจังหวะที่จะสะสมหุ้นมากกว่าครับ
ครับผมคือจังหวะของการขายน่าจะขายตอน rebound
อืม
อ่าตอน rebound ขึ้นไปประมาณแถว หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ สามสิบห้า
ครับ
ก็อาจจะขายกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์กลุ่ม commodity ผมก็เชื่อว่าณตอนนี้คือจังหวะเนี่ยเราเชื่อว่าราคาน้ำมันนะครับมันอยู่
อืม
band ล่าง
ครับ
นะครับก็คือว่าจะเป็นราคาแบบเก็งกำไรก็คือใกล้ๆสี่สิบเหรียญต่อบาร์เรลก็จะซื้อหุ้นในกลุ่มพลังงานดังกับการขึ้นไปเกินห้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลก็ขายกลุ่มพลังงาน
อืม ครับ
นะเพราะเราเชื่อว่าเป็นเป็นแบบนี้สถานการณ์ทำไมเราถึงเราถึงมั่นใจว่ามีโอกาสที่จะทำให้หุ้น sideway ก็คือว่าเนื่องจากว่าเรามองว่าตอนนี้การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยเดิมเนี่ยเราคิดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้สักสองครั้ง
ครับ
นะครับตอนนี้เราปรับลดลงว่าไม่ขึ้นแหละนั้นปีนี้คือว่าถ้าเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยนั้นโอกาสที่เราจะเห็นภาพของการเก็งกำไรเนี่ยมันจะเกิดขึ้นต่อเนื่องโดยเฉพาะราคาหุ้นที่ถูกนั้นแต่คุณแชร์ถามว่าลงมาขายไหมผมไม่ cut loss นะ
อืมตอนนี้ไม่ต้องคิดจะ
นะอ่า
cut loss แค่ว่า rebound มา
อ่าก็คือว่า ใช่ซื้อที่โอเคว่ากลุ่มเกี่ยวข้องกันในประเทศเนี่ยคือลงมาที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุดทำไมต้องทำไมต้อง หนึ่งสามเก้าศูนย์หนึ่งสามเก้าศูนย์
ครับ
มันคือตรงกับ พี อี ล่วงหน้า สิบห้า เท่า
ครับผม
แต่ว่ากำไรต่อหุ้นที่โตขึ้นในปีนี้มอง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
แสดงว่า พี อี จี ต่ำกว่าหนึ่งอ่างั้นต่ำกว่าหนึ่งก็คือแสดงว่ามันก็คือถูกอะว่าง่ายๆนั้นก็ สิบห้า เท่าคือ หนึ่งสามเก้าศูนย์ เนี่ยนักทุนระยะยาวเข้าได้นะแล้วขึ้นไปใกล้ๆ หนึ่งสี่สามห้า รอบนี้ก็ take profit แต่ถ้าถือยาวต่อได้ก็โอเคน่าสนใจแต่ว่าไอ้หนึ่งสี่สามห้าเนี่ยมันควรจะไปขายที่กลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์
อืม ก่อน
แต่กลุ่ม
ค้าปลีกอะไรอาจจะยังไม่ต้องขาย
domestic ก็ยังถือต่อได้ครับ
อืม ครับผม นั่นแปลว่าต่อให้มีหุ้นในกลุ่มพลังงาน
ครับ
ก็ยังไม่ต้อง cut loss ด้วยซ้ำ
ครับผม
มีโอกาสที่จะ rebound มาให้ขายกันได้อีกรอบหนึ่ง
อ่าคือในวันนี้ยังไม่น่าขายถ้าว่าหลุดหลุดลงมานะครับโดยเฉพาะถ้าวันนี้ติดลบนะครับมาที่หนึ่งพันสามร้อย
ครับ อืม
คือไม่ต่ำกว่าหนึ่งสี่ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุดเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่จุดขายแล้ว
ครับ
นะครับงั้นถามว่าทำไมถึงคิดแบบนี้คือว่าณตอนนี้คือถ้าเรามองราคาน้ำมัน อาจจะลง
ครับ
นะครับแต่เรามองเรื่องของกำไรเนี่ยมันเริ่มเพิ่มขึ้นครับ
อืม ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับพี่ต้นครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ดีๆที่มีมาฝากกันนะครับ เน้นกลุ่ม Domestic Play ครับ บ้านเรามีโอกาสจะได้ประโยชน์จาก Fund Flow ที่เขาไม่มีที่ไปนะครับ ในที่สุดเขาจะเข้ามาเลือกหาประเทศที่ยังมีโอกาสเติบโต แล้วก็ยังมีความน่าสนใจอยู่นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือประเทศไทยนั่นเองนะครับ เอาใจช่วยนักลงทุนไทยทุกคนนะครับ วันนี้หมดเวลาไปแล้ว ผมพิชยุทธ คุณพเดิมพบและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ